หิวหิวขนมอ่ะไปหยิบขนมดีกว่า
อุ้ย น้องบีมทำอะไรอ่ะ
น้องมีจะแกะแกะขนมแต่น้องแกะไม่ออกน้องมีจะหั่น
ไม่ได้นะอย่างนี้มันอันตรายห้ามหยิบมีดมาทำเองนะครับคราวหลังเรียกแม่นะครับเดี๋ยวแม่ทำให้นะ นี่ไม่ต้องใช้มีดครับใช้กรรไกรตัด มีอะไรต้องบอกแม่นะเดี๋ยวแม่ทำให้นะครับของมีคมมันอันตรายนะครับลูก
ขอบคุณครับแม่ต่อไปน้องจะไม่ทำครับ
ดีมากครับลูก
ฮะแบตจะหมดแล้วอ่ะ
น้องบีมทำอะไรครับ
น้องบีม
ทำอะไรลูก
น้องมีจะเสียบปลั๊กไฟแบตน้องมีจะหมดครับ
ไม่ได้นะครับห้ามทำแบบนี้นะมันอันตรายคราวหลังถ้าน้องบีมจะเสียบปลั๊กอะน้องบีมเรียกแม่นะครับเดี๋ยวแม่เสียบให้ปลั๊กไฟไม่ได้เลยอันตรายมาก ไฟช็อตนะครับ
ครับน้องบีจะไม่ทำอีกต่อไปแล้วนะครับ
ดีมากครับลูกคราวหลังมีอะไรต้องเรียกแม่นะ
ขอบคุณครับ
ครับผมเรียกแม่ได้เลยครับ
หิวน้ำอ่ะไปเอาน้ำดีกว่า
บีม ทำอะไร
ไปหยิบน้ำ
วันหลังอย่าวิ่งในบ้านนะเข้าใจป่ะเดินเอาถ้าจะหิวน้ำอ่ะก็คือไม่ต้องวิ่งเดินมาเอาน้ำเดี๋ยวล้มหัวแตกมันอันตรายในบ้านเขาไม่ให้วิ่งกันเข้าใจไหม
ครับน้องมินจะไม่ทำอีกต่อไปแล้วครับ
อ่าวันหลังอย่าวิ่งไป
เบื่อไม่มีอะไรทำเลยอ่ะ
บีมครับ เอามือไปไว้ตรงนั้นไม่ได้นะลูกมันอันตรายนะครับคราวหลังอย่าทำนะลูกเนี่ยบานพับประตูตรงเนี้ยมันอันตรายนะครับลูกถ้าบางทีลมพัดอ่ะมันปิดปั้งมาหนีบนิ้วเรานิ้วเราขาดได้เลยนะเข้าใจไหมครับคราวหลังห้ามเอามือไปจับตรงประตูเด็ดขาด
ครับ ครับน้องมินจะไม่ทำอีกต่อไปแล้วครับ
ดีมากครับลูกจำไว้ด้วยนะครับ
เอ๊ะทำไมพัดทำไมใบพัดของพัดลมมันไม่ขยับนะ
บีมครับทำอะไรครับลูก ไปแย่พัดลมเล่นอย่างนั้นไม่ได้นะครับแบบนี้มันอันตรายนะลูกถ้าพัดลมมันเปิดอยู่อ่ะแล้วนิ้วเราไปแย่เนี่ยใบพัดมันอะบาดนิ้วเราขาดได้เลยนะ
ครับน้องมินจะไม่ทำอีกต่อไปแล้วครับ
ครับดีมากลูกคราวหลังอย่ามาเอานิ้วมาแย่อย่างนี้ไม่ได้นะอันตราย
สวัสดีครับ น้องบีมคืนนี้ เอาเต็นท์มากางในบ้าน ปกติแม่บีจะเอานอนคุบเลย บีม ป๋าบอกหลายครั้งแล้วว่าเวลาเดินลงบันไดอะ iPad เนี่ยพับเก็บเลยไม่ดู iPad ในขณะเดินลงบันไดเข้าใจไหมไม่งั้นเดี๋ยวจะล้มหัวแตกเข้าใจเปล่า
ครับน้องมิ่งจะไม่ทำอีกต่อไปแล้วครับ
เออ อ่าดีมากวันหลังอย่าทำนะถ้าจะลงบันไดปิด iPad แล้วเดินลงมาห้ามดูไป จะต้องจะต้องเอา
บีมครับโอ้ยทำไมดู iPad ใกล้อย่างนั้นนะลูก คราวหลังห้ามดูใกล้แบบนี้นะครับมันอันตรายนะครับดูใกล้เกินเนี่ยจะทำให้สายตาเราเสียนะครับคราวหลังห้ามทำนะครับมันอันตราย
ครับน้องมิ่งจะไม่ทำอีกต่อไปแล้วครับ
ดีมากครับลูกคราวหลังจะดูใกล้นะครับ
บีมต่อไปไม่กระโดดบนที่นอนนะรู้ป่ะถ้ากระโดดกระโดดกระโดดเนี่ยอยู่ดีๆ ตกที่นอนน่ะหัวแตกเลยนะต่อไปไม่กระโดดเล่นบนที่นอนแล้วนะ
ครับน้องมิ่งจะไม่ทำอีกต่อไปแล้วครับ
เออวันหลังเห็นทำมาตีเฟี้ยบเลยแหละ ไปนอนได้แล้ว